อุ้ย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 ขึ้นมาขึ้นมา โอ้
เห็นไหมมันแอบกิน
อุ้ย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 ปลาอะไรปลาอะไรโอ้ยปลานิลตัวใหญ่ เร็ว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  เออต้องช่วยต้องช่วย จมโอ้ยจมโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย action ปลาไม่แหละ action คนนี่แหละโอ้โหรุนแรงยิ่งกว่าอีกอะ อุ้ยสวยเออเออ
ไซโต สวัสดีค่ะพบกับปันปันกันอีกแล้วนะคะช่องปลาขาวเราธรรมชาติค่ะวันนี้เราก็มาตกปลากันนะคะเห็นแม่บอกว่าอยากจะมาตกปลาเล็กปลาน้อยนะคะปลาสองนิ้วนะคะปันก็เลยจัดให้ตามคำขอเลยค่ะพามาตกปลานะคะก็ เหยื่อในการตกปลานะคะทุกคนก็คือเป็นไส้เดือนเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราชมกันค่ะว่าจะมีปลาอื่นหลงมากินเบ็ดปันปันหรือเปล่านะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย
ไอ้ปลานิล
ปลานิลครับปลานิล ทีแรก
อ้วนมากเลยอ่ะ
เออ ทีแรกนึกว่าปลาขาวเนาะ
อืม
ไปคันนึงคันนึง
เฮ้ยของเธอต่อ อันนี้แล้ว
อุ้ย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 
อุ้ย
เห็นบอกจมจมอะไรเห็นทุ่นยังลอยอยู่เลย
ก็มันตอดไง
ไซส์สวยเลยนะ
อืม ต่อแบบ ตัวใหญ่เลยอะ ของแม่นี่
อ๋อ
เจ้า
ดึง อ้า
สา
ไม่ทันไม่ทัน
รอรอผลแกะ ก่อนหน้านี้ปันก็ตกปลาขาวได้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะนี่ค่ะแต่ว่าเอ๊ะ ตกใจ ตกใจแม่ดึงเบ็ด เอ๊ะไม่ได้นะคะ
อ๋อใจเย็นใจเย็น นี่นะครับก่อนหน้านี้ได้ปลาขาว หลายตัวแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูต่อมันจะยังกินอีกเปล่ามันก็ยังต่ออยู่นะนั่นนะมันกระตึบกระตึบตึบตึบ นั่นลากไปแล้ว เออโดนด้วยนี่ครับปลาขาว สายสวยอยู่แหละ
เป็นการตกปลาแบบชิลๆนะคะแดดไม่ค่อยร้อนแต่ว่าลมแรงมากเลยพอลมแรงเนี่ยเราก็จะดูไม่ค่อยออกว่าอันไหนปลาตอดหรือไม่ตอด แต่ โอ้
โอ้ย เล็กจัดตัวนี้
No no no
อุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้โอ้
no
ไม่ได้ปลานินไม่ได้ปลานิน มันปั่นปลดเก็บละ อุ้ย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 ปลาอะไรปลาอะไรโอ้ยปลานินตัวใหญ่ เร็ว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  เออต้องช่วยต้องช่วย ของใคร เออเออของไปก็ของปัน สายใหญ่ด้วยเอ้ย ไปไปไปปลด
สรุปเราหลอกคนแก่มาตกปลาหรือคนแก่หลอกเรามาให้ตก อืมอืมอืม
ใส่ถุงมือด้วย
ไซส์ดีอยู่นะคะ
อันนี้ก็คือว่า แดดไม่ร้อนมากนะครับ
แดดไม่ร้อนตกปลาลมแรงค่ะทุกคน
แต่แต่มีลมแทนก็ยังดีมันจะได้ไม่ร้อนลมช่วยพัด
ข้อเสียก็คือมองทุ่นไม่ค่อยรู้เรื่อง
ต่อแล้ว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 อันนี้ต่อ อุ้ยโอ้ยเออเออ
ไซโต ไม่รู้ว่าปลาตอดหรือว่าอะไรอะมันทุ่นมันเดินนะ พาหลอนหมดแล้วอะ
ลมอ่ะเออตอดจริงๆตอดนะแต่ไม่รู้จะมีตัวไหมลองดึงดูก็ได้
ยังไม่ได้
ไม่ใช่คนละคันนี่นี่นี่ คันแรกเลย
ไม่ได้
คันแรกเลย ไม่โดนสักคันนะครับ โอ้
เออ
อุ้ย
เออ
เฮ้ย ไปไม่ได้ คนข้างๆได้แทน ไซส์ใช้ได้นะครับ ปลานิล เฮ้ยลาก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 เออ โอ้ชุดนี้มาหนักเว้ยเข้มกว่าเดิมอีกเอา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 โอ้ย
อุ้ย
มาที่เพลอ หรือว่าไง
ไม่มันกินจงสวยมาก
เหรอ
สวยสวย
เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งใจมองคันนั้นเลยนะครับพอดีมองท้องฟ้ามันมืดครึ้มมาแล้วแต่ไม่รู้จะตกหรือเปล่าเปล่าก็มากินพอดีเลย
ค่อยๆจม
อืม มาทีเผลอ ผมเผลอนะครับไม่ใช่เป็นปันเผลอ ลมก็แรงเนี่ยเหมือนฝนจะมาเลย จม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 สวยเออ นี่สายสวยนะปลาขาวเนี่ย
อยู่กูได้เอาแค่ไหนอยู่ยะ เฮ้ยเลยทางเอาขึ้นกันไหมเนาะอุ้ย
เอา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 
อุ้ยมันโอม
มันอมเหยื่อ
<laughs>
มันกินอะไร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 
เออ มันไม่ตอด
อ๋อ
ปันกำลังจะบ่นว่าทำไมเบ็ดไม่นี่มันไหลหาปันอย่างเดียวเลยไหลมาหาปันยิง เอ๊ะ มันไหลมาหาปันอย่างเดียวเลยนะคะคันเบ็ดอะ ด้วยความที่ลงมาแรงอะเราแบบ เราแบบดูไม่ออกอะ
อืม
น้ำก็ตื้นเท่าหัวเข่าเอง
จมโอ้ยจมอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  โอ้ย action ป่าไม่แหละ action คนนี่แหละโอ้โหรุนแรงยิ่งกว่าอีกอะ
เห็นไหมมันดึงไปแบบ
เห็น ช้ามันดึงวืดไปเลย อ่าใช้ได้ใช้ได้เลย
อ้วนนะ ใช้ได้เลย acting อะ โห โหเกือบจะล่าเบ็ดปันไปเลยอะ
มันเกือบจะลากเบ็ดปันไปเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยจบเราแล้วเราแล้ว อืม เล็กจัง
ปล่อยไปก่อนเนาะ
อืม
ไซส์นี้ปล่อยเท่านั้นไป
อุ้ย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 ขึ้นมาขึ้นมา โอ้
เห็นไหมมันแอบกิน
ท้องป่องเลยอะ มันดึงเบาๆตึ๊ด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 
เรียกว่าเหมือนเด็กเลยเนาะ
เออ
โอ้ทุกคนอ้วนมาก
ใหญ่จริง
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าให้มันย่อนอย่าให้มันหลุดนั่นน่ะ
อืมอืมอืม
เออจับดีๆ
อืม
มาจนได้สายใหญ่นานๆจะมาที
นึกว่าปลาเด็ก
เออตอนเด็กๆอะเนาะ
เออ
จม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  เอ้ยอุ้ย
อุ้ย
ขึ้นฝั่งพอดี
คนละไซส์กันเลย
ขึ้นฝั่งพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
ฮะ
ปลาขาว สายปลาขาว อ่ะปันปันจัดการซะ
จุงสวย
นึกว่าปลาใหญ่
อืม
เฮ้ยฝรั่งตอดนะตึกตึกตึกหย่อนนั่นนั่น หน้าดินตอด
โดน
โดนโดนนะครับ นานปันปันจะใช้หน้าดินที หย่อนทิ้งไว้ เอ้ยได้ด้วย ยัง
ป๋านะ
ใส่ใช้ได้อยู่ครับ
ไม่รู้นะยาป่า ยาพี่
คือปล่อยทิ้งไว้นะครับ
ยาพี่เอา
ไม่ได้สนใจมัน ถ้ามันกินแล้วค่อยวัดเอา เน้นคันไม้ไผ่มากกว่า
กูนอนมันก็มองหัวละ เอ้ยเยี่ยนี่อยากไม่ว่าเชื่อคือทำไมคน
มันตอดนะ เอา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 เอ้ย
อุ้ยปลาสร้อย
มาได้ยังไง เออ
นี่ว่าจะไม่โดน
เออ
วัดแบบ วัดแบบไม่ได้ตั้งใจจะวัดอ่ะ
อ่า
อู้
โดนเฉยเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ปกติมันไม่ค่อยได้กินเนาะ มันไม่ค่อยจะกิน
ใช่ทุกคนเนี่ยค่ะ เธอเธออธิบายให้ เอฟ ซี หน่อยว่าปลาสร้อยกับอันนี้มันต่างกัน
นี่ โอ้เออมันดิ้นครับ อันนี้ไอ้ที่ไม่ได้จับเป็นปลาสร้อยนกเขานะครับ อันนี้คือปลาตะเพียนตะเพียนทราย ส่วนมากจะอยู่ตามทราย ปลาสร้อยยังไม่ค่อยได้เจอนะฮะ นานๆจะมากินที เนี่ย อู้อู้มาแล้วมาแล้วเออ
อุ้ยนึกว่าตัวใหญ่
ใช้ได้อยู่
ใช้ได้ใช้ได้ แหมกินเหมือนเด็กอีกแล้วนะเธอเนี่ย เธอจะหลอกเราอีกแล้วนะ
เอาละครับ เออเอ้ยตะเพียนครับตะเพียน เอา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 
อุ้ยแล้ว
มามาที่เพอก็มา
เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
อะไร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 
โอ้
อ๋อตัวเล็กตัวเล็ก
เฮ้ยเมื่อกี้ดูออกไหมว่ามันกินนะ
เฮ้
ไม่เห็นนะแต่ปันเห็นว่าทุ่นมันเดินนะมันค่อยๆเดินอะ
ใช่มันเดินช้าๆไงนึกว่าปลาตัวเล็กไง
นี่ไง ไม่เล็กนะ
เอาเอาเอา อุ้ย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 เอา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 อีกแล้วเอาอีกแล้ว ยังไงเอาอีกแล้ว ใช้สวยซะด้วย
ไว้ใจไม่ได้เลยนะคะ ว่าเป็นจะเป็นปลาอะไร แต่ปลาใหญ่ก็จะกินนิ่มกว่าตัวเล็กอะ
แต่มันก็ตอด
เนี่ย
ปะปนรวมกับพวกปลาขาวอ่ะ
ใช่
มันก็แยกยากเหมือนกัน
ก็มาถึงบ้านแล้วค่ะ แล้วนี่ก็คือเป็นปลาที่ตกได้นะคะ ช่วยกันทั้งแม่แล้วก็ปันนะคะ ส่วนเนี่ยปลาพวกนี้ค่ะ ปันก็จะพักหลังเอาไว้ตักแห้งนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวใหญ่เนี่ยปันก็จะเผากิน ส่วนพวกนี้ก็เอาไว้ทอดกินนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยปันก็จะทำเมนูปลาร้านะคะ ทุกคนนี่ ก็วันนี้ได้เท่านี้นะคะ เหยื่อหมดแล้วก็กลับบ้านแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะคะ ในเพจช่องปลาเขาเราธรรมชาติแล้วก็ YouTube ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ